ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้รีวิวหนังเรื่อง Haunted Mansion นะครับ บ้านชวนเฮี้ยนผีชวนฮา เป็นหนังผี แนวแนวตลกแล้วกันต้องบอกว่าอย่างนี้ เป็นหนังผีของก็เป็น ของ Disney อ่ะ ก็แน่นอนว่ามันก็ ไม่มีอะไรมากอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะไม่ได้ออกแนวจริงจังน่ากลัว โหดร้ายอะไรอย่างนั้น มันก็จะเหมือนเป็นหนังแฟนตาซีเรื่องนึงมากกว่านะ แบบมันก็เป็นคนกลุ่มคนกลุ่มนึงมาแบบต่อสู้กับผีปราบผีอย่างนี้ อยู่ในโลกแบบมีโลกคุณโลกวิญญาณกับโลกความเป็นจริง ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ คนกลุ่มหนึ่งมาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งดีกว่า แล้วเป็นบ้านแบบ มีผีมีวิญญาณอยู่ในนี้ ซึ่งก็จะมีวิญญาณผีตัวร้าย ที่แม้กระทั่งผีด้วยกันเองตัวอื่นๆยังกลัวอะไรประมาณนี้ ผมก็คร่าวๆแล้วกันนะ มันอาจจะแค่นี้นับ spoil ไหม ก็คงไม่หรอกมั้งเพราะว่า คงไม่ต่างจากการเล่าในเรื่องย่อเนาะ <laughs> ถึง spoil ก็นิดหน่อยแล้วกันไม่เป็นไรหรอกพูดไปได้หนังมันก็เข้าตั้งแต่วันพฤหัสแล้วก็ เดิมเนี่ยมันมี คู่แม่ลูก คนหนึ่งเขาก็เข้ามาในบ้านหลังนี้ แล้วถ้าเข้าอ่ะ ผีจะตามติดไปทุกที่จะหลอกหลอนไปแม้กระทั่งตอนที่ทุกคนกลับบ้านไปแล้ว ซึ่งพระเอกของเราพระเอกชื่อว่าเบนนะเขาหน้าเหมือนวานบิสซาก้าเลยอะนัก ฟุตบอลแมนยูอะถ้าใครดูบอลก็จะรู้กันอยู่นะ เหมือนจริง แล้วก็มีนักบวช ตัวละครนักบวชก็เป็นคนมาเชิญชวนพระเอกนั่นแหละ เพื่อให้ไป ถ่ายภาพให้ติดวิญญาณพระเอกเหมือนจะมีกล้องวิเศษอะไรสักอย่างอยู่ที่สามารถถ่ายวิญญาณได้ ก็จ้างให้ไปถ่าย ก็ไปช่วย แม่ลูก คู่นี้ ซึ่งพระเอกก็โดนวิญญาณติดตามหลอนให้กลับไปในบ้านหลังนั้นด้วยเช่นกัน คือทุกคนโดนอย่างนี้หมด อันนี้ก็แบบเหมือน spoil นะอ่ะผมรีวิวแบบ spoil ไปแล้วกันนะ ขออภัยที่ไม่ได้บอกก่อน แล้วต่อมาก็ไปหาเป็นศาสตราจารย์คนหนึ่งแก่ๆแบบหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ประมาณนี้แล้วก็ไปเชิญ เหมือนกับคนที่มี sense เรื่องการสื่อสารกับผีเป็นผู้หญิงเหมือนกับว่าเป็นหมอผีเป็นหมออะไรสักอย่างนี่แหละที่มันแบบเกี่ยวกับ เชื่อมต่อโลกวิญญาณได้อะแบบมีความสามารถเรื่องนี้แล้วกันใช่ก็เอามาที่บ้านหลังนี้ด้วยแค่มาดูให้สุดท้ายกลับไป2 ชั่วหนังก็แบบประมาณว่า2 ชั่วโมงต่อมาแล้วไอ้ผู้หญิงคนนี้กลับมาเลย ก็เป็นแบบจังหวะตลกตลกแล้วก็มาโวยวายว่าทำไมไม่บอกว่าไอ้ผีตัวนี้จะตามว่าผีพวกนี้จะตามไปที่บ้านด้วยอะไรอย่างงี้ ก็โดนเหมือนพระเอกที่พระเอกโดนส่วนคนแก่ที่เป็นศาสตราจารย์เนี่ยตอนแรกพระเอกกับนักบวชที่ไปเชิญมาไม่ได้ไปเชิญต้องบอกว่าไปขอให้ช่วยเฉยไปขอข้อมูลแล้วแต่ศาสตราจารย์เนี่ยอยากจะมาที่บ้านนี้พวกพระเอกก็เลยกันเอาไว้ว่าเอ้ยว่าอย่ามาก็พยายามกันก็ท้ายก็กันได้แต่สุดท้ายไอ้ศาสตราจารย์นี่ก็ขับรถมาเองเฉยเลยก็เข้าไปในบ้านจบก็เลยต้องอยู่ด้วยกันเป็นตัวละคร6คนแม่ลูกแล้วก็นักบวชพระเอกแล้วก็หมอผีกับศาสตราจารย์เนี่ย ช่วยกันปราบผีอยู่ในนั้นไปก็ผจญภัยผมก็พูดคร่าวๆกันนะผมไม่ได้จะมา spoil แบบว่าเล่าให้ฟังนะผมก็แค่จะถ้าพูดอะไร ได้ผมก็ พูดออกมาเต็มที่ไม่ต้องกักกัน spoil อะไรประมาณนี้เฉยๆแต่ว่าผมไม่ได้ว่าผมจะมาเล่าให้ฟังก็ประมาณนี้แหละก็สนุกมากนะครับเป็นหนังผี ต้องบอกว่าสนุกกว่าที่คิดดีกว่าที่คิดผมไม่ได้ คาดหวังอะไรมากอย่างที่ผมบอกแล้วถ้าเกิดดูรีวิวผมมาทุกคลิปเนี่ยผมก็จะ พูดเสมอว่าในหนังบางเรื่องผมอาจจะดูไปเพราะว่าเอามาทำรีวิวเพื่อช่องโดยเฉพาะแล้วก็ด้วยความที่ทำ M Pass จ่ายเป็นรายเดือนไปแล้วด้วยก็เลยไปดูให้มันคุ้มอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ก็คือเช่นกันถ้าหากว่าผมไม่มี M Pass มันก็ไม่ใช่ว่าไม่น่าดูอย่างนั้นนะแต่ถ้าหากว่าต้องบอกว่าถ้าผมไม่สมัคร M Pass เนี่ยก็คงไม่ได้ไปดูในโรงเรื่องนี้แล้วก็อันนี้มันต้องทำรีวิวได้ไงเพราะว่าช่องเรา แทบจะเป็นช่องหนังอยู่แล้วนะทำหนังแล้วโอ้โห วิวมันก็เยอะมาก โอเคเลยแหละแล้วก็ต้องยอมรับอีกเช่นเคยว่าผมเข้าช้าเจ็บใจมากหลังๆนี่เริ่มมีเข้าช้านะแต่ว่าถ้าหนังที่ผมชอบหนังผมตั้งใจดูผมจะไม่มีทางปล่อยเป็นอย่างนี้ได้นะอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นหนังที่ จะทำเพื่อ คอนเทนต์ละกัน แล้วก็แบบดูเอาสนุกๆในฐานะเป็นแฟนหนังก็เลยไม่ซีเรียสมากมันก็เลยผมก็เลยปล่อยให้มันเกิดขึ้นได้ไอการที่เข้าในโรงช้าอย่างเงี้ยอย่างตอนผมรีวิวรูบี้อย่างเงี้ยผมก็เข้าช้าใช่ไหมโหวิวเยอะมากในตอนรีวิวรูบี้เนี่ยแล้วนี้ผมก็เข้าช้าเหมือนกันซึ่งน่าจะเข้าช้าไป เป็น 5-6 นาที7 นาทีได้แหละเพราะว่าผมดูรอบเช้าเลยไง 11 โมงเลยแล้วผมไปไม่ทันผมก็พยายามไปให้เร็วที่สุดแล้วเอาที่ใกล้บ้านผมที่สุดเมเจอร์ผมไปเนี่ยคือ รอบ 11 โมงใช่ไหมแต่ว่า ผมไปถึงประมาณ 11:30 พอดีซึ่งถ้าใครดูหนังก็จะรู้อยู่แล้วตัวหนังอ่ะมันจะปิดขายหลังจากรอบฉายเนี่ยครึ่งชั่วโมงใช่ไหมล่ะ ก็เพราะงั้นน่ะถ้า 11:30 เมื่อไหร่มันจะไม่ทันใช่ไหมไปแบบประมาณ28 นาที 11:28 29 อย่างเงี้ยโอ้โห เข้าไปรูดบัตรก็แล้วคนก็ดันเยอะอีกนะซีคอนบางแค ลกหล่นมากว่าเอ้ยจะทันไหมเนี่ย สุดท้ายผมก็ทัน ก่อน 11:30 พอดีก็สามารถรูด M Pass แล้วก็เอาตั๋วออกมาได้เลือกที่นั่งแล้วก็รูดบัตร M Pass ไปเรียบรับตั๋วออกมาแล้วก็เข้าโรงไปแต่แน่นอนมันไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่าโฆษณาเนี่ยมันไม่ใช่ครึ่งชั่วโมง เป๊ะๆโฆษณาเอาจริงๆโฆษณามันจะ20กว่านาทีเพราะงั้นน่ะ ตัวหนังก็คงจะเริ่มไปประมาณ 11:24 25 ประมาณนี้ใช่แล้วผมเข้า 11:30 คือตอนที่ผมซื้อตั๋วมันก็ 11:30 แล้วกว่าผมจะเดินเข้าไปอีกถูกป่ะแล้วผมก็ต้องแวะเข้าน้ำก่อนด้วยผมรีบแวะเข้าน้ำก่อน เพราะงั้นผมน่าจะเข้าประมาณ 11:30 กว่าเลยแหละ31 32 33 ประมาณนี้แหละก็ ถือว่าเข้าช้าอาจจะเกือบ10 นาทีเลยก็ได้นะอาจจะพลาดไปแต่ไม่เป็นไรมันเป็นหนังของ Disney ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ลง Disney Plus แน่นอนเพราะว่าผมสมัคร Disney Plus อยู่แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูซ้ำเอาส่วนที่พลาดไปแต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อให้ไม่ได้มีผลอะไรมากกับเนื้อเรื่องซึ่งอันนี้ถ้าใครดูมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าผมพลาดอะไรไปบ้างในช่วงต้นเรื่องนะถ้าใครใจดีจะมาคอมเมนต์นะซึ่ง อันนี้หลายคลิปจากที่ผมรีวิวแล้วผมพลาดผมพลาดอะไรไปบ้างผมเคย พูดแบบนี้หลายรอบแล้วแต่ก็ยังไม่เคยมีคอมเมนต์มา <laughs> นะครับช่องไม่ดังต้องทำใจกลับเข้าสู่เรื่องกันต่อก็สนุกมากรวมๆผม ผมชอบมันดีกว่าที่คิดเยอะเลย ก็ปุ๊บเหมือนพูดสคริปต์เดิมกับ รีวิวหนังหลายเรื่องเลยอ่ะโอ้ผมก็ชอบไปหมดทุกเรื่องอ่ะโอ้ทำไงได้ก็ผมชอบดูหนังอ่ะ <laughs> แต่มันดีจริงก็ ถือว่าชวนเกาะติดในโรงทั้งเรื่องเลยอ่ะแบบนอกจากความตลกความผจญภัยแบบสนุก กับสู้กับผีอย่างเงี้ย ยังไงมันก็คงความเป็น Disney ก็คือแบบมันก็ต้องมีความแบบ สดใสมีความแบบเขาเรียกไงอ่ะ เรื่องเกี่ยวกับปมเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องครอบครัว แล้วก็มีแบบจะมีดราม่านิดหน่อยก็อย่างพระเอกของเราที่ชื่อเบนเนี่ยก็เสียภรรยาไปก่อนเกิดเรื่องนี้เขาก็จะมีดราม่าอยู่ตลอดเวลาทั้งเรื่องแล้วก็ในส่วนของเด็ก ก็จะมีความผูกพันกับเบน เพราะว่าพ่อเด็กเนี่ยตายไปแล้วอันนี้อยู่กับแม่สองคนนะ แล้วก็ เด็กก็บ่นเยอะอยู่ก็ผมชอบอะก็น่ารักดีนะเด็กคนนี้ เล่นแล้วแบบหน้าตาคือแบบเขาตลกอะหน้าตาตลกมากแล้วก็แบบว่า ทำแบบแสดงได้ดีมากอะแล้วก็ส่วนคนที่เป็นนักบุญเนี่ย จริงๆเขาปลอมนะเขาไม่ได้เป็นพระจริงๆหรอก ในเรื่องมันก็เฉลยตอนท้าย <laughs> ว่าเขาแค่ปลอมเฉย อันเนี้ย นักแสดงคนนี้เขาก็ดังอยู่แหละแต่ผมต้องยอมรับผมไม่รู้จักชื่อจริงเขานะแล้วก็รู้แค่ว่าเขาแสดงซีรีส์โลกิแค่นั้นแหละ เขาก็ดูเท่ดีแล้วก็จะมีตัวละครผีอะไรอีกมากมายเยอะแยะก็ประมาณนี้แล้วกันก็มาพูดคุยกันตามภาษาบ้านๆเลยให้เป็นคะแนนแล้วกันผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ให้คะแนนเลยผมก็ให้ที่8 เต็ม 10แล้วกัน ก็ยังเยอะตามมาตรฐานผมอยู่ดีนะ มันก็ดูได้เพลินๆดูได้เรื่อยๆ เป็นหนังที่ ดูก็สนุกอ่ะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า ก็ ประมาณนี้แต่มันไม่ใช่หนังแบบฟอร์มยักษ์อะไรใหญ่โตมากมายก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ย ผม ต้องรับเลยผมดูเรื่องนี้ก่อน Oppenheimer อีกนะ แต่ว่าผม ลงคลิปนี้เนี่ยแล้วผมก็อัดก่อนที่ผมจะไปดู Oppenheimer อีกด้วยซ้ำ แต่ว่าคลิปก่อนผมรีวิวอาจจะรีวิว Oppenheimer ไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม แต่ว่าจริงๆคลิปเนี้ย ผมทำก่อนแล้วผมก็ดูเรื่องนี้ก่อน Oppenheimer ด้วยซ้ำ <laughs> แต่ว่าที่อัดแล้วไม่ลงเลยเนี่ยเพราะว่า หนังมันเข้าที่หลัง Oppenheimer ถูกปะล่ะแต่ผมเพียงแค่ว่าผมดูก่อนไงผมไม่ดู Oppenheimer สักทีผมก็เลยเลื่อนไปรีวิวที่หลัง Oppenheimer ดีกว่าเพราะว่า Oppenheimer ที่ผมยังไม่ได้ดูสักทีเพราะว่าผมจะดูในระบบ IMAX ซึ่ง ยังไม่ได้โอกาสสักทีเพราะว่ามันก็เต็มตลอดแทบจะทุกรอบทุกวันเลยด้วยจนถึงตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่เลยนะก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง The Funny ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามเพจ Facebook The Funny ด้วยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับรีวิวหนัง เรื่องต่อไปก็แน่นอนนะ The Meg 2 เข้าวันพุธรอรีวิวได้เลยนะครับโอ้เรื่องนี้รอเลยตรงนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ